เพราะว่า มันราคาว้าวจริง
ไม่หนูไม่ได้ไปกับพี่พีสองคนนานแล้วไงแบบไปเที่ยวแบบ
หนูไปตัดผมหนูไปตัดผมมาเหรอ
ใช่ใช่ครับ
ไปเกาหลีรอบที่แล้วหนูก็ไปกับคิวก็สนุกอีกแบบหนึ่งนึกออกไหมแล้วก็ไปกับพ่อแม่พี่พีก็อีกแบบหนึ่ง
อุ้ยตอนนี้ ไปกับคิวไม่ได้แล้วนะลูก
ทำไมคะ
จมูกนี่พุ่งชนเพดานเครื่องบินเลยลูกเอ้ย สวยเหลือเกินลูกขาแม่เนี่ยตกใจ
แต่ว่าเดี๋ยวรอบเนี้ยไปเล่นหิมะสิ
พี่ใส่ไหม
ไปหิมะสองแล้วก็ ไปธรรมดาสองใช่ป่ะ ก็เดี๋ยวเดือนหน้าไปใหม่เดี๋ยวเพื่อนหน้าไปกับคิวนะ
เดี๋ยวฉันจะดูสิฉันพูดถึงคิวและอีคิวจะมาหรือเปล่า
ไปไหม พี่พีไม่ไปเหรอ
เดี๋ยวดูวันเนี่ยก็ต้องดูวัน
พี่พีก็ตามแล้วแหละเพราะว่าพี่พีไปน้อยเกินมันช้อปปิ้งไม่สนุกอะ รอบเนี้ย ไปเล่นหิมะรอบหน้าไปช็อปสะบัด
พี่ไม่เคยเจอหิมะเลยค่ะ
แหมพี่ปู่ตอนแรกจะไปจีนแต่ก็ไม่ไปละ
ทำไมอะลูก
ก็ตอนแรกที่เราวางแผนจะไปจีนกลัวแบบมันเห็นมันมีโรคระบาดเยอะก็เลยไม่ได้ไปไง
อ๋อช่วงหน้าหนาว
ใช่ก็เลยไม่ไปละ
แต่พี่ก็ยังไม่โดนอะไรเลยนะคะลูกค่ะ
นั่นดิ
พี่ว่าเชื้อโรคน่าจะกลัวพี่อะ
ทุกคนอย่างที่บอกนะครับน้ำพริก
อยากไปแบบ
ถูกมากจริงๆแล้วก็อร่อยด้วยกดได้นะครับ
อะไรเนี่ยป๊อปแหละอะไรนะใช่ไหม
บ๊อบแลนด์ใช่
โอ้จนตอนนี้ไม่ฮิตเราก็ไม่ได้ไปสักทีด้วย
ที่จีนอ่ะ
อืมใช่
น่าสงสารปะ
ขอโทษนะ
เซี่ยงไฮ้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไป
ป๊อปมาร์ทป๊อปแลนด์น่ะขอโทษนะยิ่งกว่าเซเว่น จริงแม่งมันถูกถนนเลยอ่ะ
คือตอนนี้ไม่ได้ไปละ
มันหลอกหลอนเรา
แต่ว่ายังอยากไปแบบหนาวๆอยู่แต่ว่าก็ว่ากันอีกที
ขอโทษนะคะ หนูบุ๋มเอ้ยหนู ตู่ยินมาขนาดนั้นนะไม่หนูไม่บอกพี่ปูต้องแต่งหน้าไงบ้างอะลูก
เดี๋ยวเลิกงานปุ๊บแต่งปั๊บเลย
แต่งเพื่อ
ราคาดีครับ
ค่ะ
กดได้เลย
แมวเพราะว่าผู้ชายชอบแบบญี่ปุ่น
โอ๊ย
ชอบแบบญี่ปุ่น
เหมาะสมกันมาก
ตอนนี้ฮอต85คือได้ไปทั้งหมด4กระปุกบวกกับกระเป๋านะครับ
เสียบอะไรลูก
ผู้ชายชอบแบบญี่ปุ่นคอนนิชิวะ สวัสดีค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คนละประเทศนะลูก หมาใครคะลูกขาน่ากินมากเลยค่ะ
ของหนู คอนนิชิวะ
หมาน่ากินมากเลย
เหมือนยังพี่พี
ใช่คุณยังไม่เคยเจอตัวนี้มา
เหมือนใช่ชื่ออะไรอ่ะ
วาเลนไทน์
Oh my god
ฝุ่นยัง
Valentine
ถึงผิวจะเป็นสาว ก็ตาม
โอเคได้แล้ว
มันชิงช่องในบ้านนะเนี่ย มานี่ลูกวาเลนไทน์มานี่มาดมเต้าแม่เลย
ไม่มันไม่ค่อยนี่เลยมันเรียบร้อยมาก
จริงเหรอ
ใช่
นี่กลัวมันดมเต้าพี่มันหงายหลังนะลูก
อย่าให้มันทำอย่างนั้นเลยครับ
เราเห็นเขาเห่าไหมล่ะเขาไม่เห่า
วาเลนไทน์ลูกเมีย
ญี่ปุ่นยัง
ทุกคนที่กดเข้าไปในตะกร้าจ่ายเงินให้หน่อยนะครับจ่ายเงินให้หน่อยนะเพราะว่าตอนนี้มัน flash sale อยู่แล้วอย่างที่บอกว่า
ว้าว
flash sale ไม่ได้อยู่ไปตลอดนะครับ flash sale ไม่ได้อยู่ไปตลอดนะ ตอนนี้ฮอต90แล้ว จ่ายเงินให้หน่อยนะแล้วอย่างที่บอกครับว่า1กระปุกคือ78บาทซึ่งถือว่าถูกมาก น้ำพริก100ลิฟ IOU อ่ะเดี๋ยวให้เขาเข้าครั้งหน้าก็ได้รอแพ็กเกจจิ้งใหม่เสร็จนะครับ แต่ว่ายัง
ไม่ เอาจริงป่ะ
อะไรอ่ะ
พี่เก่งลองถามราคาพี่แชมป์ที่จะเอาออกเคลียร์ออก มันจะได้แบบทุกไรเอาไว้มันเคลียร์เพราะล็อตเก่า
ไม่อันนี้ขอมาที่มาให้กดเล่น เดี๋ยวไม่ต้องขายเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยให้เข้าก็ได้
ค่ะ ชอบค่ะ
โอเค
พี่ว่าอะไรดีผมก็ว่าดีทุกอย่าง
ได้ใครกดอยู่ในตะกร้าจ่ายเงินให้หน่อยนะครับน้ำพริกราคาโอเคนะ
แฟนที่ดีก็ต้องสนับสนุนผู้ชายแบบนี้แหละ
อ่ะ เหลือ flash sale อีกแค่1นาทีนะครับ
ใช่เดี๋ยวจะ flash sale แล้วเดี๋ยวเรา
อ๋อใช่ flash sale 1นาทีจริงด้วยมันนับถอยหลังอยู่นะกดได้
กดราคาที่ฉัน
ใช่ค่ะ
เลยนะใครจะเอาที่จ่ายตังค์
คุณมาค่ะว่ามันเท่าไหร่ช่วยคิดให้
ได้เลยนะครับ
มันต้องเคลียร์ออก
เพราะเขาให้รอบนี้รอบเดียวแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะคะ
จะได้ดันนี้ออกให้
ใช่ราคาดีนะแบบที่บอกว่าน้ำพริกเขาอ่ะได้ไป4กระปุกนี้เนาะ4กระปุกแล้วแต่เลือกเลยปลาดุกฟูหน้าตาเป็นอย่างนี้ ตัวน้ำย้อยหน้าตาเป็นอย่างนี้ อันนี้น่าจะเป็นปลาร้าบอง แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นตาแดง ราคา
นอกกระปูตาแดงน้ำแห้งก็ตาย
ก็ใครกดแล้วจ่ายเงินได้เลยนะครับเหลืออีกแค่24วิสุดท้ายเดี๋ยวราคามันเด้งนะ ผมฟังหน่อยนะ
อร่อยมาก ฉ่ำแบบ เอาเม็ดออกเรียบร้อย
ของเราไม่ได้ของคุณแชมป์เชียร์เดี๋ยวของเราได้300 400
เฮ้ย
อร่อยไหม
น้ำย้อยกินกับแตงโมได้ปะ
ได้
ได้
มันก็เหมือนเรายำแตงโมนะ
ใช่ปะ
ทุกคนเดี๋ยวราคามันเด้งนะครับ 4
เพราะเราตำเลย
แล้วตัดได้
วิสุดท้ายนะใครกดแล้วจ่ายเงินให้หน่อยนะครับ
น้ำหนักกว่านี้นะลอง
เหมือน แตงโมนี่ไงเหมือนแตงโมเนี่ย
แตงโมแซ่บเวอร์
ไม่ใช่เหมือนแตงโมเนี่ย
เอาราคาเด้งแล้ว
แตงโมกับปลาแห้งอะ
อ๋อไม่ใช่
ราคาเด้งแล้วนะเรากลับคือตอนนี้4กระปุกราคา flash sale เด้งแล้วไม่มีแล้ว78บาทครับมีแบบ
เดี๋ยวบอกให้
3กระปุกเอาเป็น3กระปุกปากกลับมาใครกด4กระปุกทันจ่ายเงินให้หน่อยนะยังเป็นราคาเดิมอยู่ครับ
GUN จบ
พี่เก่ง
อันนี้ก็ดีมาก
เนื้อจ๋า
ลองได้ไหม
249บาท
ลอง อร่อยมากพี่ปู
อะไรอ่ะอ๋อแตงโมกับ
แบบรอบ
พี่จุ๋ม
อะไรคะ
แต่อันนี้นะ
จ๊ะ
แต่เพื่อนๆขาแต่ตัวเนี้ยที่เป็น12ซองอ่ะเขายังมี flash sale อยู่นะคะ
อันนี้พี่เก่ง
เพื่อลองไปกดดูได้นะ
ได้เดี๋ยวเวียน
นี่ราคายัง
จุ๋มเอ้ย
ไอ้เก่ง
254อยู่เลย
งบเข้าไปเลย
ราคาวันนี้แบบน่ารักมากตกซองละ 21 บาท
รสอ่ะ พี่จุ๋ม
อันนี้ลองกดดูนะคะ
มันก็คล้ายๆ
เชื่อยัง
โอใส่
อร่อยมาก
มา ไง
อร่อยมาก โอ้ตาย ไว้กรีดพี่ปู
อืม
เชื่อหนูดิ
มา
หนูไม่โกหกอะไรหรอกหนูโกหกยิ่งกว่านี้อีก เรื่องแค่นี้หนูไม่โกหกหรอก
บีบมะนาวหน่อยนึงเนาะ
ชอบตรงเนี้ย
เดี๋ยวพอเถอะไม่ทำงานใหญ่นะวี
อุ้ยแตงโมอร่อยมาก